เอาละครับ สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้มาเปิดกับการต่อรองห้องนะครับผม ต่อรองราคาห้องกับลูกค้านะครับผม มาเรามาต่อรองกันเลยดีกว่า กด spacebar เอ้ยอ้าว แค่ครั้งแรกตีปังก็ไม่ติดแล้ว ไป72 เหรียญเงินนะครับผม bye bye ก็นี่ครับของตกแต่งเพียบเลยน่าจะวางได้เลยมั้ง วางได้เลย นี่แหละวางไปครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ยายใจเย็น อันนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปไว้บนห้องด้วยนะแต่ว่าอ้าวเมื่อกี้ลูกค้าขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ให้ลูกค้าอยู่ไปก่อน อันนี้ก็คือผมว่าจะ เรียกว่าไงดี จะซื้อเทียนนะครับผมแต่ว่า ไม่มีตังค์ หมด ซื้อเทียนไม่ได้ครับเมื่อกี้เทียนมันก็ไม่ใช่ถูก เพราะฉะนั้นนี่ครับเมนูใหม่สตูครับผมไส้กรอกครับผมแล้วก็แยมนะครับผม ไส้กรอกใช้เนื้อกับผักนะครับผม ส่วนตัว เมื่อกี้ทำอะไรนะลืมละ สตูนะครับผมมันต้องใช้ทั้งหมดนะครับเนื้อสัตว์ผักและผลไม้นะครับผม ที่ผมทดลองมานะครับผลไม้นะครับราสเบอร์รี่กับอะไรอย่างวะ กับเชอร์รี่นะครับผมให้ มูลค่า อาหารสูงที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ แนะนำนะครับผมเป็นไปได้ใส่ได้ใส่นะครับผมราสเบอร์รี่กับ เชอร์รี่นะครับผมเชอร์รี่ต้องไปหาบนป่านะครับผม เก็บของก่อนโอ้โห นี่คือแบบไปปลูกมาเพียบเลย เพิ่งนึกออกว่าตัวเองปลูกไว้ แล้วก็น้ำตาลนะครับได้คำตอบนะครับผมไว้ทำแยมนะครับผม เอาเฮ้ยยัง ปะโถอะไรวะเนี่ย ปิดร้านเองได้ไงเนี่ยยังไม่ทันปิดเลย แย่ โอ้โหลูกค้าลุกแบบพรวดพลาด งั้นเราขึ้นไปหาเชอรี่กันก่อนดีกว่า คือมันต้องมีปุ่มอะไรที่กดปิดร้านเป็นคีย์ลัดแน่ๆเลยใช่ไหม ฮะ แต่แค่กดโดยไม่รู้ตัวว่ากดโดนคีย์ลัด ไอ้พวกนี้นะครับผมพวกเศษไม้ก็ต้องมาเก็บนะครับผมใช้ประโยชน์ได้ แต่แค่แบบเราไม่ได้ขึ้นมาทุกวัน อย่างเมื่อวานเราไปทำฟาร์มองุ่นเราก็ไม่ได้ขึ้นมาเก็บนะครับ อ้าวไม่ออกผลนะครับผมต้องรอพรุ่งนี้น่าจะออกผลดูจากสีมันแล้ว ก็เลยได้มะม่วงมาแทน วิ่งไปเก็บถ่านหินนะครับผมถ่านหินใช้เยอะมาก หลอมของวันนี้คือแบบหมดไปเยอะ มาเก็บก่อนเลยถ่านหิน แวะแวะแวะระหว่างทาง นี้ก็เหมือนกับว่าใกล้จะหมดฤดูนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวรอดูกันว่า พอฤดูเปลี่ยนแล้วจะมีอะไร เปลี่ยนแปลงบ้าง คือคำพูดไม่ออก คือเมื่อวาน ที่เล่นคือแบบว่า หมดถ่านหินไปเยอะมาก เก็บมาต้องหลายวัน เหมือน น้ำแข็งมันค่อยๆละลายไหมเหมือนละลายเยอะขึ้นหรือปะเหมือนน้ำที่พื้นมัน จะเพิ่มมากขึ้น ไอ้พวกเหล็กทองแดงอะไรพวกนี้คือแบบผมก็ ไม่ค่อยขุดนะครับผมเพราะว่าแถวบ้านมี แล้วก็ณตอนนี้นะฮะผมยังใช้ไม่เยอะ คือแบบว่ายังไม่ค่อยคราฟของตกแต่งสักเท่าไหร่ อันนี้ขอแบบว่าขอ ใช้แบบว่าพวกแบบ ถ่านหินอะไรพวกนี้ก่อน จำเป็นนะครับผมใช้ไฟเยอะมาก ทำไมชื่อเสียงร้านไม่กระดิกขึ้นเลยวะ เมื่อกี้คนลุกพวดมีผลไหมเนี่ยนี่ไง ตัวโอ โอ้โหออกกันพึบพับอีกแล้ว <laughs> คือผมจะกดไอนะเขาจะดูช่องเก็บของ แต่ไม่กดตัวโอโอเค ได้รู้แล้วแง่ พลาดไปกดโอ มันบ้าจริงเชียว ลูกค้าเอาไปกี่ชุดเลย2ชุดแล้วเนี่ย คือไอ้ลูกค้ามันออกไปมันไม่ใช่ <laughs> อะไรหรอกครับผมแต่คือที่แย่กว่าคือ ตังครับผมตังหายแทนที่จะได้ นะเราจะปลูกอะไรดี พริกไงเรา ไอ้นี่แล้วได้พริกมาแล้วเพราะฉะนั้นเราปลูกพริก ปลูกไปเยอะๆเลยใช้เยอะมาก ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมา สานต่อ แล้วเดี๋ยวองุ่นเราก็จะโตไปพร้อมกันขอเช็คไอ้นี้ก่อน ไอ้ หุ่นไลกาหุ่นไลกาอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่หมวดไหน ฮัลโหล หุ่นไลกาอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง1เหรียญทอง42เหรียญเงิน เพิ่งจะมี1เหรียญทองไปทำอาหารดีกว่าโอ้มัวแต่วิ่งไปวิ่งมา เนี่ย ลูกค้าเข้าเข้าออกร้านเต็มไปหมดแล้วเนี่ย หลายรอบลูกค้าบอกหลายรอบนะ ไอ้แปะมันทำอะไรของมันวะ ใส่อะไรดีใส่ข้าวโพดเนี่ยใส่ชาหน่อยแล้วกัน เป็นไส้กรอกไส้ชานะครับผม ไส้กรอกไส้ชาใส่ชา หน้าชาไปเลยไล่ลูกค้าเอาไป2รอบ เบียร์หมดไหมหนุ่ม จะแปะเติมให้ยังไม่ค่อยมีคนไปกินเบียร์ แต่เพิ่มโต๊ะดีไหมเพิ่มโต๊ะแบบแถบเนี้ย แถบล่างเนี้ย ตอนนี้ต้องปั๊มเฮ้ยถือว่าเงินแบบว่าเพิ่มเยอะอยู่นะ เนี่ยดูดิ แต่นี้อันนี้โดนหักค่าพนักงาน <laughs> ต้องเพิ่มโต๊ะละมั้งเนี่ยมาเพิ่มนั่งอยู่ใกล้ๆเชิงเทียน ไอ้ส้มไปทำอะไรหาอะไรกินเหรอ อยากใช้นี่มากเลยเนี่ยเครื่องกันเนี่ยใช้ไม่ได้ครับผมเวล ยังไม่ถึง ชื่อเสียงต้อง12นะครับถึงจะใช้งานเครื่องกันได้ มันร้อย แน่อยากให้มันเสร็จเร็วๆจริงๆเชียวจะได้ ออกไปทำอื่นเพราะมันมาครึ่งหลอดแล้ว ยืนรอไปเลยแล้วกัน แต่ไส้กรอกมันทำนานยังอ่ะ จะได้ออกไปนอกร้านนะครับผมไปทำอย่างอื่น อันนี้ปฏิทินเปิดแล้วไม่มีอะไรเช่นเดิม อันเนี้ย ทำไว้แต่ได้ติดหรือเปล่าเพราะ เทียนมันแพงมากเลย ยุคสมัยนั้นเทียนมันราคาสูงเหรอเดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่ามันใช้เวลานานมากเลย เพราะฉะนั้น คราฟอันอื่นก่อน ชาซุปเซิร์ฟอะไรพวกนี้ ไส้กรอกมันกินเวลามาก แต่มันก็ได้เยอะนะได้20 อันเลย คนก็จะแบบแห่แหนกันมากินไส้กรอกครับผม เป็นร้านเบคอาฟาด ทองแดงน้อยนะครับผมทองแดงเป็น ไอเทมที่คราฟแล้วให้ค่าอะไรนะความสบายใจลูกค้าสูงนะครับผม มันก็จะ ใช้ไม่ต่างจาก ไอตัวเหล็กอะตัวเงินอะ แต่ค่าความสบายใจมันสูงกว่า คือร้านนี้แบบแทบจะระยิบระยับด้วยทองทั้งร้านเลยเนี่ย แปะใส่ฟันทองไหมเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวคราฟให้ฟันทอง แต่บอกกูไม่ได้แก่ขนาดนั้น คือจริงๆแล้ว จากลักษณะนะครับผม วันเนี้ยต้องค่าชื่อเสียงต้องเป็น8นะแต่ปิดร้านไป2ที โอ้จบเลย ชีวิต แต่เดี๋ยวก่อน ทำไม เงินไม่ขึ้นเลยครับผม ตังไม่ขยับเลยนะ ถึงเวลาให้ลูกน้องจ่ายตังลูกน้องปุ๊บ มันกลับมาที่เดิม จากที่ควรจะเยอะกว่านี้ ปลูกพริกก่อนนะ พริกใช้เยอะมาก ถ้าไม่พอ เฮ้ยถ้าเหลือถ้าขาดก็เดี๋ยว สั่งเพิ่ม เดี๋ยวน่าจะพอดีอะเนี่ยพอดีเลย เฮ้ยเกินขาดอีก5เดี๋ยวสั่งเพิ่มเราปลูกตาม ไม่ใช่ตามแปลงที่เรามีนะตามตังที่มีตอนนี้ไม่มีตังค์ <laughs> ตังไม่ค่อยจะมีปลูกตามตังครับผม ตังน้อยปลูกน้อย แต่เมล็ดพวกที่แบบว่าปลูกไม่ได้ตอนเนี้ย คือแบบมันกินพื้นที่เยอะคือสั่งมาเพียบเลยเอ้าตีกันทำไม อยู่โต๊ะไหนเนี่ย เดินไม่เข้าเดินไม่เข้าเรียบร้อย ไปเลยออกไปเลย ชานะครับสตูอ่ะซุปหน่อยซุปหน่อยเฮ้ยมันใส่เมล็ดได้ด้วยอ่ะ เราใส่ดูไหม มันเพิ่ม <laughs> โอ้โห เพิ่มโคตรน้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ นี่ซุปฉุน เมนูซุปนี้เรียกว่าซุปฉุนนะครับผม ไอ้ส้มน้ำหมด แมวมันตะแหลกแต่น้ำ จริงๆที่เมื่อวานปิดร้านไปเพื่อที่จะทำอาหารไม่ได้มีประโยชน์เลย มัวแต่ไปปลูกองุ่น สุดท้ายแล้วอาหารไม่ออกเหมือนเดิม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้องเพิ่มโต๊ะ ต้องเพิ่มโต๊ะ ใช่เราต้องเพิ่มโต๊ะมีโต๊ะอีกไหมแปะ เพราะรู้สึกว่าโต๊ะไม่พอ โต๊ะไหนโต๊ะไหน ใจเย็นไม่ทันมาถึงตัวปุ๊บลุกปั๊บ ไป ไม่เอา จอบแทงหัวก็ดีละ อ่ะ คือมันไม่มีโต๊ะนี้ให้ซื้ออยากซื้อโต๊ะนี้มากเลย <laughs> โต๊ะนี้มันแบบว่า อยากได้อ่ะ เดี๋ยวกัน ให้ใส่อะไรบ้างนะเนื้อผักผลไม้ อ่ะใส่สตรอเบอรี่ไป คืออยากได้มากเลยโต๊ะทำอาหารนะทำออกทีหนึ่งแบบ2 อัน 2 โต๊ะนะทำออก2 โต๊ะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งตีกันนะ ใจเย็น เติมน้ำหน่อย ว่าอยากจะขุดดินเพิ่มนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ ค่าความพึงพอใจลูกค้า ได้เป็น100แล้ว พอใจไหมไม่พอใจอ่ะว่ามันใช้เยอะอยู่ดีอ่ะ <laughs> ไอ้ส้มมาเฝ้าให้อ่ะ ถ้าสุกแล้วออกไปเรียกด้วยนะ ก็เกมนี้นะครับมันก็ดูแล้วมันก็เพลินๆดีนะแล้วพวกที่แบบว่าสายที่แบบเล่นชิวๆไม่ค่อยเน้นอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่เหมือนเกมอื่นๆที่ว่า มันจะเรียกว่าไงดีอะ มันจะแบบว่ามีกิจกรรม นี่อะใครที่แบบชอบเล่นเกมชิวๆเรื่อยๆอันนี้ดีดีดี เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้เราทำเราจะเน้นร้านไปซะมากกว่า สตูคือแบบถ้วยอ๋อนึกว่าถ้วยเดียว กดคลิกผิดครับ <laughs> คือแบบทำตั้งนานได้ถ้วยเดียวเนี่ยนะ เราไปปลูกพริกก่อนเดี๋ยวมันโตไม่พร้อมกัน เอ้า ไอ้ตู้จดหมายนี่ไม่เคย <laughs> ทิมเขาได้สิ จะวิ่งผ่านแล้วแบบอ้าวเลี้ยวเข้าร้านตลอด นะปลูกให้เต็ม ปลูกให้เต็มที่แปะอ้าว ติด ปลูกให้เต็มที่ที่ที่มี เต็มที่ที่มีอยู่ แล้วกันนะเทียบตารางก่อน มันเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นหุ่นไล่กาเราก็จะไม่อยู่ไม่เลยอะ หุ่นไล่กาเราจะไม่อยู่ตรงกลางเพราะมันเป็นเลขคี่นะฮะ เพราะหุ่นไล่กามันกินพื้นที่แค่2อ่ะเดี๋ยว ว่างๆขุดอีกสักแถวว่างหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูอาหารก่อนดิ เมื่อกี้ฝากไอ้ส้มดูอยู่นี่หว่าเอาไอ้ส้มนี้ออกมาเรียกอะบอกแปะไปไหนมา อุตส่าห์ออกมาเรียกอะหายไปไหน ขอโทษครับ เดี๋ยวนะอะไรมีน้อยชามีเป็นร้อยถ้วยนะ ไก่ย่างไก่ย่างน้อยไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างมีน้อยย่างไก่ก่อน เน้นวัตถุดิบที่มีปริมาณมากนะครับผม ใช้วัตถุดิบที่มีปริมาณมากในการเพิ่มมูลค่า โอเคแบ่งกันเราออกไปขุดกันเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเปิดให้ ไฟโอ้เชื้อเพลิงมันจะหมดนี่หว่า ตอนเติมก่อน โอ้ยตีกันอีกแล้วโอ้ยเนาะ แล้วเพิ่งจะมาถึงตัวเนี่ยลุกอีกแล้ว ใช่ออกมาเลย ออกมาพร้อมกันเนี่ยแหละ ออกมาตีนตองนอกไม่ใช่หยอกหยอก แต่บอกขุดทุกวัน ขุดอีกแล้ว เดี๋ยวให้แปะขุดเวลาแถวเนี่ยเวลาแถวเนี่ย มันต้องติดไอ้ตอนั้นแน่เลยเนี่ยไอ้ตอเนี่ย นั่นไง เอาเก็บมาทำไม ตอนนี้เบียร์ทำเพิ่มดีไหมสต็อกต้องสต็อกขนาดนั้นไหมอ่ะไม่ต้องหรอกเนาะ ไป กลับไปเก็บ อาหารต่อ แหมใครทำแก้วแตก นะครับก็เช่นเดิมนะครับผม ก็คงจะต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า มันน่าจะนานเกินไปหรือเปล่า ก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมกันอยู่เรื่อยๆต่อไป แล้วก็ โดนสะกดจิตนะครับให้มาอยู่กับแปะไปตลอดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยล่ะ ดูมา20วันแล้วเนี่ย ต้องโดนสะกดจิตบ้างแหละ เอาละครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกัน พรวนดิน